วันที่แบบว่ามากคือเท่ากับแบบอเดี๋ยวไป,อไปหอดไปเทิงมันกับเป็นภารกิจถ่ายท่าย,ยัางนึ่งนะ,ะนะงงไปทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีสุขสุขลนเด้อร์อีตอนทับเขั้วที่สองวาสุขคนิดีพี่น้องหลังจากที่เข้ามาตั้งแต่ตาดขมืดพี่น้องเลยเข้ากาัมานอนอยู่ที่ที่ระับสูงบนระเวียน้อพี่น้องแต่ตอนเช้าเขาก็เดินทางกลับมาบ้านน้องหลวงเงพื่นอน้องกะมือนี้กัสีนะฮะกินเขากินน้ำกัสีเดินทางกลับปากเซ่น้อพี่น้องเพราะว่าที่แรกคันวาสินอนโฮมสเตย์นอนบ้านไกด์เอฮันเดะ แต่ว่าที่โรงงานเขาบัวเพาเนาะคือน้อยๆกระบะเอเป็นอยากเมื่อนะแล้วก็ับบัวเพามหลายๆอย่างนะพี่น้องเครื่องเกลียวไฟเขาก็ซื้อมาบัวเพาะนะเะไรแบสิ่งกับแต่ว่าประสบกันอยากยู่อยากอยู่อยากล้องเบื้องนะอยากล้องสัมพันธ์บรรยากาศแบบล้องโกลสต์ยักษ์ข้นแปลกหน้ามแบบว่าอยากทำพร้อมขุนจักกับเขานะแบบเขามานั่นนนี่ก็อยากแบบ่าร์มี่โมใหม่ถือว่าเขามักซื้อกันก็เขานะมากกว่าอยู่หวัง ยู่รวมกันเนี <S <S ่ยพี่องเนาะหลายคนไนใหม่หุ่นจักทัศน์ศรีกับเขาหะนะบางคนเป็นอะไแปลกเปลี่ยนกันเนาะมืัอนี้ก็จะมากินเฟอร์พี่น้องกับไกด์เอวันนี้ต้องขอบใจไกด์เอเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากมาเนาะพี่น้องแนะนำได้สำหรับผู้ใดที่แบบว่าอาปวดแข็งแห้งปันใดแนะนำด้านที่เ้าไปตั้งแคมเนาะพี่น้องสุดยอดเลยไปนอนไปโปกไก่สำหรับใครที่แบบว่าสายลุยไปแล้วแนะนำไปเชิงตัดกมือก็ได้ บ่แข็งแรงก็ไปฮอดแต่ด้านก็พอไปตังแข่งกัคุ้มเลยนะพี่น้องเนาะแม่นคุ้มนะสั่งเฟอ้มาตมกะมาได้เด้อเเพราะว่าเป็นมัวลายอแมแมนอกอกอกเดินนี่ปทุกคนเุก ไกเอกนนั้นกลเอมีมีมมื่อนี้ต้องขอบใจไกเอเนาะสี่พาไปแลยครับแทุกคนเนาะขอบใจทุกคนทีมงานไกลเอเมื่อนี้ยก็ยังอเลื่อแล้วแหละขอบใจขหน่อยนะครับเนาะยังาไปรอยากมากกับติดต่อได้พี่น้องติดต่อได้เดี๋ยวขึ้นหายติดต่อใกเอได้ังมากนะใชโอ้พี่เกณฑ์พี่เกณฑ์พี่เกณนี่คนกรุงเทพคนกรุงเทสายลุย ไม่มีส้มตำไม่มีส้มตำสมตบมี่มีสิกินยังครับบันเ้เฟอรเอรอเหรอมี่มามาส้มตำโบมีเอแต่หนึ่งอันเอาอย่างเอาเฟอือกันเฟอร์คือกันติเดียวส่เฟอร์ิกินกนยังครับแ่กินหรอเฟอร์่านเท่านี้มามารวยเท่าไรย สามสิบามหมื่นเท่าไราประมาณจักบาทเน่ยสามหมื่นห้าสิบหกง็ไ้ห้าสิบหกบาทหกสิบาทถ้าตีเป็นเงินไทยกี่บาทห้าห้าหกตีเอาเถอะจะจะเสียเงินยางไงไม่เบียดจะลงนับเยอะวบากินนานจะกิน ข็สิกินบักทอวอืมมันจวกทองปวดกินกินนกนี่ปวส่นันี่โดนน้าว้เอ้าหันกระไสิเปนยังเยอะกว่ากินเขานั่งนั่ชิมงานทับินากินน้ำกกินว่าเน่กินว่าเผอเขาเนเผาอเผลอเลนจะแซบได้แม่ทุกคนเออสยะบกไปสามสิบ ใจมันตรงกันเป็นยังไงเยแต่ว่านงานผงนั้นเอิ่มมัเบิ่งหน้าตาหิวครับหิวแห้งกินมาม่าปองหนึ่งพุยแพอาเขาอาเขาชิมก่อนชิมก่อนอืมหอดนิดหอดด้วย

ฟื้อกันเนี่ฟ้นกันฮก็สามกันเลยที่นี่มีน้ำแข็งขายบ่ท<ม>ี่นี่มีน้ำแข็งขายบ่มีมีพี่เก็นกัมากอันนัน้นบาสุกจับให้นะกจับให้เพราะว่าจำมา่าก่อนมีีกงนั่เองได้กปุ้หร <c oughs> อกินข้าวนี่กับเติกินขบอนปุง ได้พี่นอกินเฟิร์กินแล้วติมพลังแล้วแบบเก็บเสือผ่าผ่านที่อยากว่าสีอยู่ไปยังหาเงินไปเองอันียอันงีนิ่มปากกรงงสืออยู่บ่ไ่ะการนียเขาสุดท้ายเซือวะาเีบวา่อเบบ่ันบู ทุกคนตอนนี้ห้อก็กินเฟ้อแล้วเนาะเอากสิมาล่าไกดเอนี่แหละวได้เต่นอาตัวนี้ไปเห็นตัได้เอาใส่ถุงม่เอาตัวนี้แต่คือแกล้กับนี้เนาะแบบมาชพี่ร่วมกันมามาทำกันมือหนึ่งคือหนึ่งแบบชื่อจะ่อยู่ร่วมกัน3้ทีคืนนี่เนาะชจังไดก็สขอบใจไกดเอเนาะที่พาเขาไปเหมือนนี่แบบ แต่ประสบการณ์หลายอย่างในสรองตั้งใจไปอยากมาจะโดนเลยละจะไดมากยินดีที่ได้รู้จักคาฟิเกนโอการนาเจอกันนีครับครับดีเนาะครัผมโอกาหนาทำเป็นเที่ยวปาเซกับตาข้ได้เดี๋ยวพาเที่ยวไปพาเที่ยวอยู่แล้วขับรถมาแมนรมากไปเที่ยวผับเย็นีหครับ ไปครับยไทานยิ้มนวะีไนเพิ่นกันออยหรืเนาะแดแดดเนแนเน่จะนึ่นหนึ่จะับเลยเหรอตอนแรกเขดีนาจะหอดดันตอนแรกเนาะาจะกินข้าวเที่ยงนะครับเที่ยงเลยนะครับมาคืหนึ่ง้ักี่นอ พี่อยู่ไร้มือเนแบบพี่จะมามากโดนโดนแม่ากันฟองเพื่อะร้างเาปเปหาเต็นหาเต็นเต็นหาขนี่สำหรับใรที่ต้องไปเบิ่งคิดก่อนนะไปเบิ่งนอนนอนจะนว่าที่แรกหันเต็นหันอนสำหรับสีนแต่ว่าเป็นเน่ ฝนฟ้าเพิ uh, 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 <limitation> ่มนค้อเพิ่มขึนเพิ่มเนอู้อู้ไปอู้อู้นนฟ้าวันแห้ลมนี่มันนสาอยู่อยู่เมืองไหนอยู่นะสมบูรณ์โอ้เมืองสสมบูรณ์ดยบ่กางาเสนี่กเออเห็นเออเออดุด้ยิงใส่ใส่ดตัวเมื่สมบูรณ์อยู่หดาี่อ่นอทานีเทางเขาแถว คุ่งไก่กว่าแถวเซดาบัมแถวเซดาบัมบอ่แคมท่าหนึ่นะมมแถวลานนัลานทางนาลลาดจะขี่ไปเมืองคงจะเห็นนาลานแม่โดบ้านพอยเลยมากน่อยหน่อยกระื้อจืดะล้นี่บ้านนาซอบ้านยังวะ นกกระรือมือหรออิสานนนเพกนน์เพกนนเพกปะอิสานเพกที่แถวไหฮะอนเพกเบื้องนี้มัน่าขวางไดเบื้องนี้เบื้องนี้มันทางเขาน่าขวางเหมือนเบื้องนี้มันเขาเพกมันน่าขวางมันน่าขวางวเลยปู้น้าขวางทางยิ้นแห่น้าขวางทางยิ้นแห่ทางง่ะ แน่นบ่ะช้ามันเลยขอมูลแน่นป่ครับก็เปิดปีได้ถ้าจะเริ่มแต่ปีได้แบบว่าคนมาเดินป่าก็คือนะเปิดได้ปีเดียวจะกอนก็เดินสำรวจเนาะเดินสำรวจประมาณปีกลัวๆเดินสำรวจเดี๋ยวขั้นปีคนดด้ห้องพิเศษเปิดออเริ่มเดิมปีเลยเริ่มปีสองพันสี่เปิดเป็นทางกัดเดือนเดือนเดือนพฤศจิกเดือนทีบสคนไทยบ่มากอันนี้นะคนไทยเออคนไทยคนหนเป็นที่ภาษา คนอุวลคน,น,นอ,อ้วมีอยู่ปนืนนดัมนมีนั่งชีไสามาเปิดต,ต,รตรัวจจะีกแข้งสู้กันมาหารจาแข้งแวเราบรมราเยหนั่งชีไซดนุ่อนนีว่าเราอยู่สาพันนี่นล้แข้งนีถูกสิก๊บับเลย้อบันส่วนไหนมันไทยไไไไ่าเาใจเด้อใจเออเป็นเป็นพนักงานบ่มีทูเบอร์มีูเบอร์ ยูทูบเบอร์ล้อบ้านเต็มมันวันว่เอ้ยไปกลับมาเล้วครับพี่พีเดียนเดียนนี้บายไป้ปฝากช่องนี่ไ่อ้บ่าวื้บ่าวสุกคนอินดี้ครับบาวสุกคนอินดี้บาวสุกคนอินดี้ ภาษาไทยครับบาลสุกคนอินดี้บาลบอลุกบอลทีุ่กบอสุกซอนี่อวะอเสือความสุขกันละครับนั่นนะครับปีสามเนี่ยป่ะใช่ครับรบฝากไปติดตามด้วยนะครับทั้งหมดนะอันนี้อะไรอะไรจะสับสับท้ายกันอะไรจบแล้วสับแล้วโอ้ยเกิดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้สนุกด้วโอ้ ไปไม่เางครับหนึ่งนะครับว้าทิตุผมไม่ดังเท่าเพื่อนผมเลยเพื่อนผมเขาสองสามแสนจบกระ้าใจผมถือก็เยอะอยู่นี่สามหมื่นเองนิดเดียวสองพูดไหมไม่ไอ้นั้นมันไม่ดังครับโอ้ยนะโอเคครับหนึ่งสองโอเคครับหนึ่งสองซ้ โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับยินดีที่ได้รู้จักครับครับเดี๋ยวไปสับสับสับไปใช่ขับรถดีๆครับกดทีเดียวพอนะครับอย่ากดสองทีกดสองทีมันปะพี่น้องวันนี้เราก็าลเดินทางกลับเนาะกลับเมืองปากเซ้พื่อนลราพี่น้องเลยแต่ว่าตอนกลับสิผ้าของอันไปกินกาแฟอยู่อันนั้นในเมืองปากซองของพี่น้องเพราะว่าทางเมืองมันมันเป็นทางผ่านปากซองนะ แล้กับกูแหละปนนนปไปนั่งทำไมคำสีคือเก่าพี่น้องเยฮะเดินทางกันเลยก่อนหลังจากเขาออกมาจากบ้านไกดเอเนาะเขาก็มาแวะก,กาแฟหนึ่งเกาเกาหก,ากนาะพี่นอ้อ,นนนนนองอันมากินกาแฟแล้วก็นป้าหนุ่งอันมากินเนาะเพราะว่หนุ่งอันมาทัานได้เคยมากอนะ่านกาแฟตัวน,นี้แมนถ่ายกินเพื่อนนะครับเอากระสีเดินทางกลับเมืองปารีสเลยเนาะการไปตัดขระมือข้างน <ผม S 2> ี้กั ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่มาหลายอย่างเนาะพี่น้องทั้งในหุ่นจักคนใหม่ๆแล้วก็ในหุ่นจักสถานที่ใหม่ๆเนาะพี่น้องตัดขมือนีเป็นสถานที่หนึ่งที่บาซุกอยากมากเนาะเพราะว่ามันอยู่ใก่บ้านบาซุกขนาดแล้วก็เห็นเขาเอาลงในติ๊กต็อกไลน์คนเนาะโดยว่าแมนบาซุกขันบาซุกประทัดสินใจสื่อเต้นในเหมือนอ่ะขึ้นซึบรดมาตัดขมือในเหมือนนี้พี่น้อง ดีใจแบบอันนี้น้องพี่น้องดีดีใจที่บาซุกตัดสินใจสื่อเต้นได้เหมือนนะพี่น้องเลยตอนน่ะก่อนบาซุกสิสั่งสื่อเต้นบาซุกขิดก่อนนะว่าโอ้สื่อื่อดีบอสขันสื่อมากสื่อใส่บอหรือว่าแนวใดเน้อได้ตัดสิน,นใจสื่อเต้นเลยน้องพี่น้องกันพอดีได้ใสแ่แบบสุดยอดเลยพี่น้องาาการเท้าบวกกับตัดสินใจในมือนนะเท้าก็คือนสื่อปรามาออกมาประจนไฟได้เหมือนเนาะ <c oughs> เอไ้ไรก็มูสึกก็ตัดก็มัดบ้างนิดมูสยกว่า ได้ควมหูได้ยากเลยก็ได้ออกพลังกายเนี่ยควมวหูยังเหรอแต่ควมหูเกี่ยวกับธรรมศาสตร์เปิดหูเปิดตานะ <laughs> ว่าสถานที่แบบน,น้ยังมีคนไปเดินไปเที่ยวยังมีคนฟังไทยอยากไปนะทั้งที่ทางเขาไปมันกระยาขนาดนั้นนะยังมีคนไปไงนะได้เห็นแต่การที่หูประวัติว่าเพิ่นเปิดมาตั้งลด้ปีครับอันนห้เงาหาตย์หูมานะบ้าน้อยมากบ้าแบบนี้อันนี้ก็ แลหน้าที่ก็ได้อยู่ท่ามีผู้สาวเป็นเราเองเเองนี่ขมืดบ่าวขมืดไในสายห้าใหม่นาะเพราะว่าไปหอดตาดขมืดนแต่เพินเห็ดหนาขึ้นมืดอยู่เป็นเมื่อยเป็นพี่น้องเลยอ่าเราเป็นแนวนี้บ่าจะเมื่อยหรือเห็ดขมืดอยู่หนาคอยมันมีตัวเป็นแต่ว่าสำหรับบ่าวซุกเนี่ยเราซุกมากเนาะมากที่สุดก็คืออยู่น้องหลวง ด่นานใหญ่น้องหลวงแบบฟิลแบบเนาะสุดยอดเลยก<อ>ันให้เป็นนอดอีกกะสิไปไปไปซิฟเถอะก็คือสิวเบือ่นะอเนาะเข้าไปยู่ด่านนะเนะาะเดี๋ยวพ่งไปตั้งปีหน้าเจอกันเดอ้อด่านน้องหลวงเนาะสิม,มาตอนดอกไม้บานทุกคน,นขอบใจไกด์เอแล้วก็พอ่อเพป็นเด้อแล้วก็ศอ่ยๆเพป็นทุกคนเนาะี่อขอบใจหลายๆปะอ๋อก็สิเดินทางเมื่อแล้วไปน้องความรู้สึก สบายออกไปได้นะน้องสำหรับคนที่มักเนาะแต่ว่าสําหรับคนที่แบบโบโบมักพราจนไถ่กับอาชีพแบบเออมันธรรมดาแล้วน้องแต่ว่าสําหรับคนที่แบบว่ามักคือนเฮากับแบบเออเดี๋ยวไปหอดไปเทิงมันกับเป็นภารกิจถ่ายท่ายังนึ่งนะนะไปจุกโคตเจอกันไว้คลิปหน้าเด้อเดี๋ยวบ้านหน่อยจะไปแต่งร่างบ๊ายบาย มะไปขี่ไว้ได้นะรถถึงมาถโายคดิปในรถเรื่องแบบอ้ยอุ้ยเกจารงเลยพีดไปซูไปเป็นสิบมหาไปเซ่ ไี่คิดพวกอากาศตื่นตัวนรมอยู่